ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาเบิ่งพิธีแต่งงานนะครับมี พิธีแต่งงานทางอีสานใต้เนาะครับ มาเบิ่งพิธีกรรม อันดังที่ภาพท่านเห็นนี้เป็นการนับค่าสินสอดนะครับนับค่าสินสอดสิถือหรือบ่จังใด นะครบบ่นะครับคณะกรรมการเขานับอยู่ ฮะ ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดั้งเดิมเคยตั้งมาเคยทำมาก็เราก็จะทำเหมือนประเพณีวัฒนธรรมนะเป็นความเชื่อของเรา นะครับถ้านับครบแล้วนะคนแก่คนเฒ่าก็จะส่งนะ ส่งให้แม่เจ้าสาวนะครับได้รับค่าสินสอดนะหลังจากนั้นก็เซ็น ตอนนี้เมื่อนับเสร็จแล้วก็ไป ตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ไปดึงเอาไป ให้เจ้าสาวไปเอาเจ้าบ่าวนะครับอันนี้เจ้าบ่าวกำลัง เอาล่ม กั้นอยู่ ให้เจ้าสาวไปจับเอาเด้อ คนไหนคือเจ้าบ่าว คนไหนคือผัวของฉัน <laughs> นะอย่าจับผิดเด้อนะครับในช่วงนี้นะการประเพณีนะครับอืม อันนี้ก็ ดังดังที่รูปนะครับผมบรรยายตามรูปแล้วเด้ออันนี้พ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์กำลังสวดนะครับ พ่อพราหมณ์กำลังสวดอยู่นะ ต่อมาก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กำลัง รับพรนะ พ่อพราหมณ์กำลังสวดนะครับก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมของอีสานใต้นะครับมีการแต่งงาน ยังไงถึงคุณจะ อยู่ด้วยกันก่อนก็แล้วแต่จะต้องมาทำพิธีแต่งงานนะเพื่อเป็นการ เอ่อเรียกว่าให้ผีปู่ย่าตายายผีผีปู่ย่าตาทวดได้รับรู้รับทราบว่าเรานะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะได้เป็น คู่ครอง มีหลักมีฐานมีครัวมีเรือนนะครับเราจะเอาตาม หลักทำนองคลองธรรมมาตามทีหลังแต่การละลาบละล้วงของน้องๆก็ ธรรมดานะถือว่าเป็นคำธรรมดาเป็นการก้าวก็ถือว่า สมัยใหม่นะถือว่าเป็นการกระทำตามสมัยใหม่แต่เราจะไม่ทิ้งประเพณีเราจะเรียกค่าสินสอดตามมาทีหลังนะ กฎหมายของเราก็รองรับประเพณีของเราก็รองรับอยู่เช่นกัน อันนี้อันนี้ตามที่ภาพก็คือ พ่อพราหมณ์นะ คนแก่คนเฒ่าคนแก่คนเฒ่ากำลังสู่ขอกำลัง ว่ากันนะ มีของมั่นสินสอดเท่าไร ค่าสินสอดเท่าไรหมากพลูตามประเพณีที่เขาบันทึกไว้คณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านเขาบันทึกไว้จะต้องเอา ให้ถูกตามนั้นตามเป๊ะๆอย่างเช่นค่าผ่านหนองคลองบึงค่า ตอกหลักน้ำนมอะไรประเภทนี้นะจะต้องมีนะครับเพราะว่าเป็นประเพณีเก่าๆนะครับเราจะทิ้งไม่ได้ นะครับ และที่สำคัญเมื่อคู่บ่าวสาว ได้แต่งงานแล้วคนแก่คนเฒ่าก็อวยชัยให้พรคนแก่คนเฒ่าก็อวยชัยให้พรให้ มั่งมีสีสุขอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรประเภทนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับในสังคม แบบบ้านนอกบ้านนอกเรานะครับ ก็เคย ดังที่เคยรู้ดังที่เคยทำ เมื่อก่อนๆหลายท่านคงจะรู้หลายท่านคงจะเข้าใจเนาะแต่ชนทางเหนือนะประเพณีทางเหนือประเพณีทางภาคกลางก็อาจจะไม่เหมือนกับภาคอีสานเนาะ <laughs> คงจะไม่เหมือนกัน นะอาจจะแปลกไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการมงคลสมรสนะคนแก่คนเฒ่ามารดน้ำสังคนแก่คนเฒ่ามาอวยชัยให้พร ก็ถือว่าดีถูกต้องตามหลักประเพณีจารีตวัฒนธรรมที่เคยทำมาเพราะว่าคนแก่คนเฒ่าเคยวางรากฐานของเราเอาไว้ให้นะครับเมื่อ เรากระทำตาม สิ่งที่คนแก่คนเฒ่าวางไว้แล้วสิ่งหนึ่งที่ตามมารู้ไหม ท่านทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือผีปู่ย่าตาทวดผีปู่ย่าตายายหรือเทพเทวดาประจำกายของเรานั้นจะรักษากายเราจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้จะทำธุรกิจอะไรก็ย่อมจะปลอดภัยจากอันตรายย่อมจะประสบผลสำเร็จในที่สุดเพราะว่าเราได้ กระทำตามประเพณีนะไม่ทิ้งทำนองคลองธรรมไม่ทิ้งประเพณีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจึงทำคลิปนี้เพื่อ ให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับประเพณีทางอีสานใต้ก็อย่างนี้นะครับบางท่านมาถึงทางอีสานใต้แล้วอาจจะงงอาจจะสงสัย ว่า มีอะไรแปลกๆนะทำให้ยุ่งยากอะไรนะก็คือเป็นประเพณีนะคนเรา จะไปในสถานที่ไหนนะ เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามใช่ไหมเออ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามก็ทำตามประเพณีของเขานะครับอย่าง ทางอุดรธานีนะครับอุดรธานีบัวลำพูทางโน้นก็ผมเคยไปเหมือนกัน ส่งคู่บ่าวสาวเข้าไป บัดนี้ประเพณีก็คล้ายๆคลึงกันแต่บางบางครั้งก็ไม่เหมือนกันนะแต่เราก็เข้ากับเขาได้นะ เราไม่ขัดข้องอะไรมากมายนะเพราะฉะนั้น งานประเพณีวัฒนธรรมสำหรับหมู่บ้านของเราแต่ละชุมชนแต่ละหมู่แต่ละภาคมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงนำเรียน ทำคลิปนี้เพื่อให้ท่านได้เข้าใจได้เข้าใจเนาะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะทางอีสานใต้นะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ <laughs> ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ครับสวัสดีครับ